สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็เพิ่งเลิกเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปซ้อมวิชาหย่งชุนนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่สถานีใกล้ๆจากมหาลัยผมนะนั่งไป2สถานีก็ถึงเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศถนนที่ประเทศจีนนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับนี่ ก็ด้านหลังนี่ก็เป็นตึกของมหาลัยผมนะครับ ก็คืออยู่ด้านหลังตรงนี้เลยเพิ่งเดินออกมาจากเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ผมให้ดูนะรถเมล์ที่จีนจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ รถเมล์ที่เนี่ยครับก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ2หยวนนะครับหรือว่า10บาทนะครับหรือว่าถ้าเรามี จ่ายเป็นบัตรสมาชิกก็จะถูกมากๆนะครับมันจะมีเป็นแบบรายเดือนหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะครับซึ่งราคาถูกมากถ้าเรานั่งบ่อยๆก็คุ้มนะครับ รถเมล์ที่เนี่ยครับมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับรถเมล์ที่ประเทศจีนคือรถเมล์มันจะจอดตรงป้ายทุกรอบนะครับคือเขาจะไม่แบบจอดเกินป้ายหรือว่าจอดแบบถอยหลังไปเยอะๆนะครับคือเราก็ไม่ต้องเครียดว่าแบบ ต้องวิ่งตามรถอะไรอย่างเงี้ยครับนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะแล้วการมารถเมล์ของเขามันจะถี่มากเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีของเขานะครับรถเมล์ครับของที่ประเทศจีนนะครับต้องใช้สแกนเอานะครับก็คือหรือใช้เป็นแบงก์ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้สแกนเอากันนะครับที่ประเทศจีนนะครับอย่างที่เราเดินมาครับเราจะเห็นไหมว่าสายไฟเขาจะไม่กองโชว์บนฟ้าเยอะๆนะครับส่วนมาก ก็จะไม่เห็นสายไฟเลยนะครับจากที่เราเดินมาทุกคนสังเกตเห็นเหมือนกันไหมครับเห็นไหมจะไม่มีสายไฟเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงประดวงเวียนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับที่จีนมันเจริญมากเลยนะครับคือผมที่ผมอยู่มันคือซีอานครับซีอานนะครับมันก็จะเป็นเมืองที่เป็นเมืองหลวงของมณฑล ฉานซีนะครับเมืองหลวงก็คือแบบเจริญที่สุดในมณฑลฉานซีนะครับเพราะว่าประเทศจีนใหญ่มากมันก็จะมีเมืองหลวงของแต่ละมณฑลนะครับอย่างที่เสฉวนนะครับหนึ่งมณฑลของจีนนะครับก็ใหญ่เท่าประเทศไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะมีเมืองหลวงแยกๆของแต่ละมณฑลนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟใต้ดินนะครับส่วนตัวผมชอบนั่งรถไฟใต้ดินนะเพราะมันแบบสบายครับสะดวกสบายแล้วก็มันมีความเร็วสูงกว่าการนั่งอย่างอื่นอย่างนั่งรถเมล์มันจะนานหน่อยนะครับผมก็เลยชอบในการนั่งรถไฟใต้ดินมากกว่านะครับรถไฟใต้ดินที่นี่ก็ราคาก็ถูกนะครับถ้าไปแบบใกล้ๆก็2หยวน10บาทอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไปแบบไกลแบบนั่งไปแบบครึ่งชั่วโมงหรือว่าแบบ50นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าครึ่งชั่วโมงมันก็จะประมาณ4หยวนแต่ถ้าแบบนั่งไปไกลสุดๆเลยครับอย่างแพงๆเลยก็6หยวนครับซึ่ง6หยวนก็คือ30บาทคือเอาจริงๆครับการเดินทางที่เนี่ยถูกมากเลยนะครับไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยประเทศไทยมันจะแพงไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้เป็นป้ายสถานีมหาลัยผมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ มหาลัยผมมันก็จะมีสถานีของมหาลัยตัวเองเลยนะครับคือรถไฟใต้ดินมันมีแบบถี่มากของประเทศจีนครับคือนั่งไปใกล้ๆก็ได้นะครับคือสะดวกมากแทบจะไม่ต้องแบบ ลงแล้วต้องเดินไกลๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง ลงไปใต้ดินนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสแกนจ่ายก่อนเข้าไปด้านในนะครับ ทุกคนครับผมมีคำแนะนำสำหรับคนที่มาประเทศจีนนะครับถ้าใครมาประเทศจีนครับแนะนำให้ใช้แอปไป่ตู้ที่ถูนะครับก็เป็นแอปแผนที่จีนนะครับถ้าเราจะไปที่ไหนเราสามารถเปิดแอปแล้วกดที่ที่จะไปแล้วก็เขาจะบอกนะครับว่าเราจะต้องนั่งรถไฟใต้ดินสายอะไรทั้งหมดเลยนะครับคือไม่ต้องคิดเองเลยนะครับหรือว่าเราสามารถเลือกเรียกรถแท็กซี่ก็ได้นะครับผ่านแอปไป่ตู้ที่ถูนะครับคือสะดวกมากคือมาจีนนี่ไม่ต้องกลัวหลงนะครับบอกเลยว่าสบายครับ คือขนาดผมมาที่เนี่ยวันแรกๆผมก็นั่งได้แล้วครับมันง่ายมากครับ คือการเดินทางที่จีนจะสะดวกสุดๆเลยนะครับ ถ้าคนที่เขาอยู่ประเทศจีนนะครับแล้วแบบอยู่มาสักพักหนึ่งหรือว่ามีธนาคารจีนแล้วมีเบอร์โทรศัพท์จีนแล้วเราก็สามารถใช้ Alipay ในการสแกนเข้าไปรถไฟใต้ดินได้นะครับแต่คนที่ถ้าสมมุติว่ามาเที่ยวแล้วแบบไม่มีแอป Alipay ที่แบบสามารถโอนจ่ายอะไรอย่างนี้ได้หรือว่า เข้าไปในแอปที่สแกนขึ้นไปได้เข้าไปในใต้ดินได้ก็ มาตรงนี้ได้นะครับมีเครื่องกดนะครับนี่ให้ดูเครื่องเผื่อใครไม่รู้ครับตรงนี้มันแปลว่าเหรียญครับก็ใส่เหรียญลงไปได้หรือว่าตรงนี้ก็ใส่แบงค์ลงไปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะลงมาตรงนี้เหมือนของบ้านเราเลยครับถ้าใครเคยนั่งใต้ดินที่บ้านเราก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมพาไปอันต่อไปต่อมานะครับที่ประเทศจีนนะครับเขาจะมีตำรวจมาตรวจเราทุกครั้งนะครับตอนที่เราเข้าไปเขาจะตรวจอันนี้ครับต้องเอาของสัมภาระเข้าไปให้เขาเช็คนะครับ มันจะผ่านเครื่องสแกนนะครับแล้วเขาก็จะตรวจว่ามีอะไรที่อันตรายหรือเปล่านะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็สแกนผ่านผมไปแล้วก็เข้ามาได้แล้ว ประเทศจีนมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายเพราะว่าเขาจะ ตรวจแบบละเอียดจริงๆนะครับนี่ครับเสร็จปั๊บเราก็จะต้องมาเปิดแอปนะครับก็คือใช้ แอป Alipay แล้วก็จะมี QR code ขึ้นมาแล้วก็สแกนตรงเครื่องนะครับ เนี่ยพอเราสแกนเสร็จเราก็เข้ามาด้านในได้นะครับแล้วก็มันก็จะมีเลขบอกอย่างนี้ครับอันนี้ก็เป็นสาย5นะครับแล้วเราก็ต้องเช็คว่าเราจะต้องนั่งรถตรงสายไหนนะครับของผมต้องนั่งสาย6นะครับเดี๋ยวเราไปเดินหาสาย6เราก็ดูป้ายเอานะครับถ้าใครมาจีนก็เนี่ยเห็นไหมข้างบนเนี่ยมันก็จะเขียนป้ายไว้หมดเลยแล้วก็เดินตามป้ายไปเพื่อหาทาง ไปที่ที่เราจะไปนะครับ โอ้โหคนเยอะมาก ขอโทษนะครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟนะครับบนรถไฟใต้ดินนะครับคนก็จะเยอะอย่างนี้เลยเพราะเป็นช่วง5 โมงเย็นนะครับ ทุกคนก็จะเงียบกันมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเงียบด้วยแล้วเดี๋ยวเราถ่ายคลิปบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ที่ประเทศจีนมันก็จะมีจุดเปลี่ยนใต้ดินนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูคนนะคนเยอะมาก อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับซีอานจะเป็นเมืองที่คนเยอะตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าเป็นช่วงเที่ยวช่วงไม่เที่ยวช่วงเทศกาลหรือไม่ใช่เทศกาลคนก็จะเต็มตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะถึงทางที่เราจะออกแล้วนะครับ ถ้าพอสมมุติว่าเรามาจีนแล้วเราไม่รู้จะออกประตูไหน แล้วเราจะดูแมปนะครับ ให้เดินมาตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีแผนที่บอกนะครับ ว่าเราจะออกประตูไหนมันจะมีประตู A B C D นะครับ แล้วก็ดูว่าเราจะออกทางไหนนะครับ ก็หลาย ๆ คนก็จะเดินมาดูตรงนี้ก่อนที่จะออกนะครับ แล้วตอนที่เราออกนะเราก็จะสแกนอีกรอบหนึ่งครับ สแกน QR code แต่ว่าถ้าคนที่ซื้อเป็นบัตรก็เสียบบัตรเข้าไปนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ออกมาจากสถานีแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีขายเกาลัด แล้วก็จะมีผลไม้ชุบน้ำตาลนะครับ อันนี้คือร้านยานะครับนี่สีเขียวๆนี้ อันนี้ก็เป็นร้านหุ่นตุ้นนะครับ แต่ร้านหุ่นตุ้นมันก็จะมีพวกข้าวผัดอะไรอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ผมไปสั่งกินนะครับ อืม对ในร้านนี้มันก็จะมีพวกข้าว อะไรนะหมูสามชั้นราดข้าวหรือว่าจะมีพวก เนื้อเป็ดราดข้าวแล้วก็จะมีเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวราดข้าว แล้วก็มีแบบพวกกระดูกด้วยนะครับ เป็นซี่โครงครับซี่โครงหมูราดข้าว แล้วก็จะมีหัวเม่นจีหมี่ไฟหัวเม่นจีก็เป็น เนื้อไก่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นไก่แบบเอาส่วนที่ติดกระดูกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ใน กระทะร้อนๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกพริก แล้วก็จะมีพวกขิง แล้วก็มีมันฝรั่งนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ ตุ๋นร้อนๆนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ คืออาหารที่เนี่ยมีของเด็ดๆเต็มเลยนะเดี๋ยวผมจะพากินทีละอย่าง เดี๋ยวเรามารอดูว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้นะครับ กลายเป็นว่าเราได้หมี่เฟิร์นนะครับ กลายเป็นเส้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกฟังผิด เขาอาจจะฟังผิดนะครับ เขาฟังผิดหมี่ฟันเป็นหมี่เฟิร์น <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นบะหมี่ผัดนะครับ เขาก็ถามว่าเอาเผ็ดไหมด้วย ผมก็สั่งเผ็ดนะครับ แต่เผ็ดที่ประเทศจีนกับเผ็ดที่ประเทศไทยมันต่างกันนะ เผ็ดที่จีนก็ไม่เผ็ดครับ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ รสชาติดีมากเลย มันจะมีความมันหน่อย แล้วก็ เส้นก็มีความหนึบนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเส้นมันจะเล็กกว่าที่ไทยนะครับ ก็ถือว่าอร่อยมากนะครับ ในนี้มันก็จะมีผักหลายอย่างก็มีแครอทถั่วมันจะมีถั่วงอก แล้วก็มีผัก กะหล่ำด้วยนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับ จะมีผักเต็มเลยนะครับ อร่อย อร่อยมาก คือ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะครับ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยพอมากินพอมันเป็นเส้นมันๆเนี้ยยิ่งกินมันยิ่งอร่อยนะมันเหมือนแบบมันปากครับ <laughs> แต่ว่า อาหารจีนมีอย่างหนึ่งต้องระวังคือระวังอ้วนนะครับมันอ้วนง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องระวังผมเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ที่เรากินไปนะครับ ก็12หยวนนะครับ60 บาทนะครับ จะบอกให้ว่าปริมาณมันเยอะมากเลยเมื่อกี้โอ้โหเป็นชามยักษ์เลยแต่กินหมดแล้วครับชินแล้วครับ อยู่จีนสักพักใหญ่ๆมันก็ชินแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูตึกรอบๆนะครับของที่จีนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดู ตรงนี้ก็จะเป็นสปานะครับ เป็นร้านสปาของที่จีนนะครับ ก็จะเป็นตึกอย่างนี้นะครับ ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปที่ซ้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซ้อมหย่งชุนแล้วนะครับ นี่ก็จะมีรูปปรมาจารย์ด้วยนะครับ ที่เห็นตรงนี้จะเป็นอาจารย์ของอาจารย์ผมนะครับ อันนี้น่ะยิปมันครับ แล้วก็นี่เป็นอาจารย์ของอาจารย์ผมสองคน แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นอาจารย์ของผมนะครับที่ยืนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หุ่นไม้นะครับ หุ่นไม้ที่เขาใช้ฝึก เขาก็ได้ฝึกพวกกระดูกหรือใช้ฝึกพวกท่าลำต่างๆของชาวมวยจีนนะครับ เดี๋ยวจะฝึกกระดูกแบบอย่างเช่นอย่างนี้ จะมีการฝึกตรงพวกกระดูกข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่มาจากฮ่องกงนะครับ เพราะว่าที่ผมมาเรียนนะเนี่ยมันอาจารย์ของเขาเป็นอาจารย์ที่แบบสืบทอดมาจากอาจารย์ยิปมันโดยตรงเลยนะครับ ก็คือจะมีใบที่เขียนไว้เลยนะครับ ว่าอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของใครของใครนะครับ ผมก็ได้เรียนลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของอาจารย์ยิปมันครับคือท่านยิปมันที่อยู่ในทีวีครับที่เราได้ดูหนังกันครับยิปมันต่อสู้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่รับแขกครับนี่ให้ดูที่รับแขกตรงนี้ก็คือเขาจะทำน้ำชาให้กินนะคนจีนตอนมาเขาเรามาสมัครเรียนปะเขาก็ทำน้ำชาให้เรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอาวุธของหย่งชุนก็จะมี นี่นะครับ มีดาบอย่างนี้ แล้วก็ จะมี กระบองครับ กระบองเขาเรียกกุ้นนะครับ กุ้นมีกระบอง2อันนะครับ คนจีนก็จะในหย่งชุนก็จะฝึกเป็นหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดาบพวกเนี้ยเขามันเอาไว้ใช้สู้จริงนะครับ สมัยโบราณนะครับ ท่ารำต่างๆของเขานะครับ เขาก็จะเอามาจากดาบครับ ก็คือใช้เหมือนกันเลยนะครับ โดยจะไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้จะใช้ในการป้องกัน ฝั่งนี้ใช้ในการ ฟันนะครับ ก็คือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับวัฒนธรรมมวยจีนครับ ถ้าคนที่ได้มีโอกาสมาที่ประเทศจีนนะครับ ผมแนะนำเลยว่าควรจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน อย่างเช่นการรำมวยจีน ฝึกมวยจีน หรือว่าไปเรียนกู่เจิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าถึงวัฒนธรรมของจีนได้ลึกซึ้ง อย่างเช่นการเคารพของเขา เขาก็จะมีอธิบายละเอียดเลยว่า มือนี้เป็นหญิง มือนี้เป็นหยาง หยินหยางที่ขาวดำนะครับ ถ้าคนไม่เคยฟังมาก่อนครับ มีหยินหยางอะไรเงี้ย เขาจะอธิบายแบบลึกซึ้งมากเลยนะครับ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ทุกคนคิดว่าบรรยากาศที่ประเทศจีนเป็นไงบ้าง การเดินทางเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมอาจจะพาไป นั่งรถเมล์หรืออะไรอย่างอื่นนะครับ หรือว่าอาจจะพาไปกินร้านไหนที่อร่อยนะครับ ถ้าใครชอบบรรยากาศที่ประเทศจีนหรืออยากติดตามดูนะว่าที่จีนเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ก็ให้ติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ